ก็จากสถานการณ์รอบสองเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าการบริจาคโลหิตลดลงค่ะ ลดลงด้วยอาจจะทุกคนเกิดความกังวลนะคะ ว่ามาบริจาคโลหิตแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่า การ walk in เข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยนะคะจำนวนผู้บริจาคโลหิตเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยประมาณวันละเจ็ดร้อยเท่านั้นทำให้เราไม่มีเลือดพอจ่ายให้กับโรงพยาบาล โรงพยาบาลมาเบิกเลือดกับเราเนี่ยเราจ่ายเลือดให้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หน่วยเคลื่อนที่ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็ไม่ได้เลือดตามเป้าหมาย และแถมยังโดนยกเลิกหน่วยอีกด้วย ลดลงไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวของหน่วยเคลื่อนที่นะคะทำให้การบริจาคโลหิตของเราเนี่ยเลือดที่เราได้เนี่ยไม่ได้ตามเป้าหมายเลยโรงพยาบาลไม่ได้เลือดตามเป้าหมายนั้นโรงพยาบาลทำอย่างไร เช่น ขอเชิญชวนจากญาติบ้าง หรือไม่ก็เลื่อนการผ่าตัด เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่ป่วยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องได้รับการรักษา ฉะนั้นศูนย์บริการโลหิตมีมาตรการหลายมาตรการ ทุกคนอาจจะกลัวเข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิต หรือจะไปบริจาคโลหิตที่ไหนอาจจะกลัว แต่อยากให้ทุกท่านมั่นใจ ศูนย์บริการโลหิตทำงานกับชีวิตคน เลือดทุกถุงต้องได้มาจากการบริจาคที่บริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยสูงสุดค่ะ สถานที่ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยนะคะ เรามีการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่นะคะ ทุกการสัมผัสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีการวัดไข้นะคะ มีแอลกอฮอล์ทุกจุด เวลาท่านกรอกเอกสาร เวลาท่านเจาะปลายนิ้วดูความเข้มข้นของเลือด หรือเวลาท่านพบแพทย์เพื่อคัดกรองบริจาคโลหิต หรือขึ้นมาบริจาคโลหิตที่ชั้นสอง ท่านจะเห็นฉากกั้นเพื่อป้องกันระหว่างผู้บริจาคโลหิตเอง กับตัวของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ศูนย์บริการโลหิตพยายามที่จะทำให้ทุกวิถีทางเนี่ยเกิดความปลอดภัยแล้วก็ distancing ทุกจุด การมาบริจาคโลหิตเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง นอกจากพื้นที่แล้วตัวผู้บริจาคโลหิตเองก็มีมาตรการเช่นเดียวกัน ศูนย์บริการโลหิตวางมาตรการไว้ว่าผู้บริจาคโลหิตต้องคัดกรองตัวเองก่อนมาบริจาคเลือด การคัดกรองตัวเองเนี่ยเริ่มจากว่าไม่ไปในพื้นที่เสี่ยง ไม่สัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโควิด หรือเป็นโควิดเอง อันนี้ต้องขอให้กักตัว สี่ สัปดาห์ก่อนที่จะเดินทางมาบริจาคโลหิตค่ะ เมื่อเข้ามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติแล้ว เราก็มีการคัดกรองโควิดอีกเพิ่มเติมจากพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกเลยขอความกรุณาตอบด้วยความเป็นจริง ตอนนี้ในทุกๆจุดต้องการความเป็นจริงทั้งหมดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ เมื่อคุณมาบริจาคโลหิตแล้วนะคะ แล้วกลับไปปรากฏว่าท่านติดเชื้อโควิด กรุณาโทรแจ้งกลับมาที่หน่วยงานที่ท่านบริจาคโลหิต เราจะได้ล็อกเลือดออกได้ทัน ต้องขอความกรุณาเลยนะคะ ว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยกรุณาดำเนินการตามนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็เข้าการรักษาแล้ว แต่ในส่วนของบริจาคโลหิตของตึกศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ ดิฉันขอยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีบุคลากรคนไหนนะคะ ที่ติดเชื้อโควิดแม้แต่คนเดียว เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีมาตรการกับบุคลากรของศูนย์บริการโลหิตอย่างเข้มงวด เช่น ถ้าอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดที่มีความเสี่ยง เราให้ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้าน เราไม่ให้บุคลากรของเรานะคะ ขึ้นรถสาธารณะ เราไม่อนุญาตให้พนักงานของเราเนี่ยนะคะ ไปในที่ชุมชนที่มีคนที่อยู่เยอะๆ แล้วก็ให้นำอาหารมารับประทานเอง โดยไม่ให้ออกไปรับประทานอาหารยังที่สาธารณะ หรือที่ส่วนต่างๆนะคะ คือเข้ามาทานที่ศูนย์บริการโลหิตค่ะ กรุงเทพก็จะมีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ มีสถานีกาชาด สิบเอ็ด วิเศษนิยมบางแค แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเดอะมอลล์นะคะ ก็จะมีเดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์งามวงวาน แล้วก็ดิอิมโพเรียม โรงพยาบาลต่างๆของ สาขาบริการโลหิตของกรุงเทพเราก็จะมีโรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลพระมงกุฎ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า วชิระพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ท่านสามารถบริจาคโลหิตได้ตามภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ สิบสอง แห่ง และโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ การบริจาคโลหิตเนี่ยสำคัญมาก ท่านต้องเตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย ห้า ชั่วโมงขึ้นไป ทานอาหารมาก่อนบริจาคเลือด น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีเป็นต้นไป ถ้าบริจาคเป็นประจำสม่ำเสมอ เราอนุญาตให้ท่านบริจาคถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ท่านก็สามารถเป็นผู้บริจาคโลหิตได้ และก็คัดกรองสุขภาพโควิดตามที่เราได้บอกด้วยค่ะ